นะฮะวันนี้ก็ มา cast Thunder Strike ต่อจากเมื่อวาน ที่กำลังเร่งรีบอยู่ ในการทำชีตเรียนพิเศษนะฮะ
ครับครับผมครับ
วันนี้เราจะมานั่งนับนะฮะ1 บวก 1เท่ากับ2ทุย แล้วก็จะมา
ปล่อยมุกแป๊ก
นี่คืออันที่ เราเพิ่งจะเก็บไปเมื่อเช้าบางอันนะฮะ อุ้ย
เดี๋ยว
นี่นะ มีการนักล่าบอสนะฮะใช้อันนี้คือใช้เพชรครบ 1,500 เพชรนะฮะ
โอ้โหบ้าน
มีตั้งแต่ขั้นแรกเลยนะฮะนักล่าบอสตัวจริงเล่น10 ครั้งนะฮะได้ทั้งเซตครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็น20 ครั้งครับอันนี้ก็ 35 ครั้งครับ
ครับ ถ้าเกิดกูพูดเสียงกูเข้าไหมเนี่ย
เข้าครับ
เข้าครับ
โอ้นี่เข้าเกมครั้งแรก เดี๋ยวผมจะให้ดูครับที่ เมื่อเช้าผมเก็บไปนะฮะบางอันก็จะเป็นของ VIP
และเมื่อวานผมก็เพิ่งแอบพ่อเติมมานะ
นี่ครับ นี่ครับได้ออโรรามา1ตัวไฟลี่1ตัว คิมูเลทีฟฟิวชั่นเดททอยการ์ด แค่นี้แหละฮะได้มา โชว์ของแป๊บ
หมดแล้ว
นี่เลยฮะหมดแล้วฮะ จะมาลองดูออโรราแฟนทอมที่ยังไม่ได้อัพนะฮะ ดูหน้าตาของมันกัน วู้ ส่วนฟินิก
นี่เคยเห็นพี่หน้าเกมเมอร์ใช้กันหมดแล้วนะฮะทุกคนฮะ ไม่ต้องมาอวดก็ได้นะฮะ
ครับ จะอวดเฉยๆฮะงั้นเราก็จะกลับมาใช้โฮกอรี่เหมือนเดิมนะฮะ เรามาอัปเกรดฟินิกกันเถอะ ฟินิกออโรราดีฟินออโรราดีกว่า
ฟินิกดีกว่า
ออโรราเยอะกว่า
ซูเปอร์คอสมิก
ยัดให้หมดเลยนะฮะ ใช้เหรียญ
ทำไมไม่ยัดซูเปอร์คอนิกไปเลยฮะ
ใช้ให้หมดทีละอันก่อนเฮ้ยเฮ้ยโฮกอรี่ลืมล็อก ครับ แล้วก็ไปนะฮะ ก็จะมีเพื่อนมาร่วมดูด้วยนะ
ถ้าเกิดล็อกก็จะขายไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับล็อกก็ขายไม่ได้ครับ อันนี้ก็จะมีเวลาถามตอบอยู่แป๊บหนึ่งฮะ <laughs> กูยัดคอมิกไปยังวะ
ยัง
ยัง แฟนทอม ล็อกได้ป่าวะอ้าวนี่มันไม่ใช่ยานี่วะ เปลี่ยนลำนะฮะ อัพมั่ง อัพ อัพเลยดี ยัดแม่งเลย ยัดแม่งเลย นี่นะ
เวลเกือบเต็มฮะ
เราเกิดจริง ได้บัตรเคลียร์ด่านนะ
บัตรเคลียร์ด่านทำอะไรได้ฮะ
เราจะไปเล่นลาบอส
บัตรเคลียร์ด่านทำอะไรได้ฮะ
บัตรเคลียร์ด่านก็คือ เอาไว้เล่นด่านนะแต่ว่า เราต้อง ได้3ดาวก่อนเช่นอย่างนี้ครับ3ดาวแล้วใช่ไหมครับแล้วก็กดไป แต่ต้องดูถ้าเป็นบอสโหมดด่านบอสเราก็ต้องดูนะครับคงเหลือ1ครั้ง แล้วก็จะได้มาฟรีๆ กดเคลียร์ฮะ
อ๋อ เก็ตละ
ตอนนี้ก็บอสโหมด เราจะมา ล่าบอสกันนะ
ตัวสุดท้ายได้ไหมฮะ
ตัวสุดท้ายยังไม่ปลดนะปลดแค่ตัวที่2ฮะ
อยากเห็นฮะ ตัวที่สามฮะ
งั้นเรามาไหนๆมาฉลองฮะเปิดแนวใหม่ด้วยแล้วได้ยานใหม่ด้วยนะฮะ ฉลองโดยการใช้ บิทซีโร่เข้ายัดบอสโหมดตุ้ย ใช้ ไฟรี่หรือฟีนิกไฟรี่หรือออโรร่าดี ช่วยเลือกหน่อยฮะ
ฟินิกซ์ดิฮะ ฟินิกซ์ฮะ
โอเคฮะฟินิกยังไม่ได้อัพเลยนะฮะ เอา
ลองดูฮะอาจจะรอดไหมฮะ
ลองเอาฟินิกก็ได้ฮะ
โอ้โหฮะ
อ๋อในเมื่อเราได้ฟินิกมาแล้ว ก็เก็บไว้เหมือนเดิมฮะ กลับไป กลับไป จะลองดูความประสิทธิภาพนะ บอสโหมด เล่นนะ
ตัวแรกพอฮะเดี๋ยวหน้าแตกตายฮะ
เอาตัวแรกก่อน
เดี๋ยวตายแล้วหน้าแตกฮะ
เดี๋ยวโชว์กากฮะ
เดี๋ยวตายแล้ว
ระหว่างนี้เราก็จะมีอีเวนต์นะฮะว่า
กูว่าเสียงคนอื่นก็เข้าอยู่จ้ะ
ไม่เป็นไรฮะเสียงคนอื่นเข้าไม่เป็นไรฮะ อีเวนต์ผมก็จะเป็นว่าหาก แนวผมมี subscribe หรือยอดวิว ถ้ายอดวิวเกิน1,000ต่อคลิปเมื่อไหร่หรือไม่ก็มี200 sub เมื่อไหร่ผมจะ ทำการเปิดหน้าของผมให้ดูฮะ
ใครอยากเห็นหน้าคุณละ
สับกันให้ดูนะฮะสับกันเยอะๆนะสับตะไคร้กันเลยนะฮะ เข้ามาเลย
อ๋อ
อ้าว
เป็นผมผมจะพุ่งเข้าชนนะคุ้มค่ากว่าเยอะนะฮะ เราตายมันก็ตายนะฮะ
ส่วนตรงนี้จะเป็นที่จับเวลาของผมนะฮะ
จะเป็นลาอะไรฮะ
จับเวลามันเป็นเอฟเฟกต์ของนักบินนะนักบินลีอาคือ มันจะผลิตเกาะ2ครั้งให้เราได้ใช้ครั้งละ60วินาทีก็คือ1นาทีแล้วนี่ฮะ ชนะด้วยใช้ไฟนิกเวล1ครับไม่ถึง1นาทีครับ โอ้เล่นแทบตายนะครับได้เผาบิวครับ
คุ้มนะฮะ
อ๋อแล้วคุ้มมากได้ Cosmic Cube มา
มีรางวัลให้เก็บ1ชิ้นนะ
อ๋อเป็นพลังงาน120อันนะ
อย่าไปเก็บเลยนะงั้นนะฮะ ไหนผมขอลองเล่นบ้างได้ไหมฮะ
อ๋อเดี๋ยวเราจะมีให้ผู้ชมเล่นได้ คลิปหน้าฮะผู้ชมใกล้ตัวผมนะไม่ใช่ผม <coughs> อายแป๊บ มันจะค่อยๆยัดนะฮะ
ยัดแม่งกันนะฮะ ยัดแม่ง
24ฮะ Fiery Phoenix นี่3 level up เราจะมา กดผิด ลากผมสักครั้งหนึ่งฮะ ก็จะมาให้ดูว่ามีอัปเดตอะไรบ้างเฮ้ยมี Wisdom Glory นะฮะ ตอนแรกมีแค่ Ghost Alien นะ
จะมาโชว์เทพตอนนี้นะ
โชว์เทพฮะได้ตาแอเรียสครับ
โอ้โคตรเทพเลยฮะ
ครับเราจะเมฟใหม่นะเราจะเอา Wisdom Glory ให้ได้วันนี้ไม่นอนผู้เล่นนะ
ผมว่าชาตินี้คุณก็คงจะไม่ได้นะฮะ
ชาตินี้ผมคงไม่นอนนะฮะ
8 9 10ฮะ
ได้ตาเอเลียสอันเดิมครับกดอีกสักทีเอาให้เหลือ70พอ
1 1 2
ติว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 
11
ติว
500เหรียญฮะ
หมุนฟรีฮะ ตื่นตะดืนตื้อดื้อดื้อดื้อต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 ื้อ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
ไอเอเนจีบอมก็ยังคุ้มฮะ
ลองล่าขุมทรัพย์ไหมฮะล่าขุมทรัพย์
ตังไม่พอฮะไหนดูเหรียญ PVP มี20ฮะทำอะไรได้
โอ้ทำเฮียอะไรไม่ได้เลยสักอย่างฮะโอ้โหปิดเลยฮะ
ปิดเลยฮะกลับเลยฮะ ก็ขอจบคลิปนี้ด้วยการ
เอา
อัพอีกสักหน่อย
กอรี่ไปย่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะเอาไปย่อย ผสมแยกส่วนเราจะมาย่อยขยะนะฮะ ยกเลิกการล็อกฮะ ขอจบคลิปนี้ด้วยการย่อยนะฮะ
นี่มันยาที่มึงใช้บวกหนึ่งนะเว้ย
ก็ย่อยไปเถอะครับยังไงก็เอามารวมได้ครับ ตื่นตื่นวันนี้ผมซุปเปอร์แคทขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ฮะ
สวัส
ดีฮะ